แน่นอน นี่คือบทความ YouTube ความยาวประมาณ 2,500 คำเกี่ยวกับรถถัง ZTZ96 รุ่นปี 2025 ฉบับภาษาไทย โดยเขียนเป็นเนื้อหาต่อเนื่อง โดยไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณขอ รถถัง ZTZ96 หรือที่รู้จักกันในชื่อไทย 96 นั้นถือเป็นหนึ่งในยานเกราะที่สำคัญที่สุดในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน PLA มาอย่างยาวนานและในปี 2025 นี้รุ่นล่าสุดของรถถัง ZTZ96 ได้รับการเปิดตัวพร้อมกับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งด้านอำนาจการยิงระบบป้องกันความคล่องตัวและระบบดิจิทัลที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น แม้ว่า ZTZ96 จะไม่ได้ถือเป็นรถถังที่ทันสมัยที่สุดของจีนเมื่อเทียบกับ ZTZ99A ที่เป็นรุ่นหลักแต่ ZTZ96 ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของกองกำลังยานเกราะของจีน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการความคล่องตัวสูง ความสะดวกด้านโลจิสติกส์และต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำลง รุ่นปี 2025 นี้จึงเป็นการยกระดับขีดความสามารถของแพลตฟอร์มเดิม ให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพในสนามรบยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพัฒนาครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวรถถังทั้งหมด แต่เป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ให้ใกล้เคียงกับรถถังยุคที่ 4 มากขึ้นโดยยังคงโครงสร้างพื้นฐานของตัวถังเดิมไว้ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดที่สุดคือการพัฒนาอำนาจการยิง ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่เป็นมรดกมาจากการออกแบบในยุคโซเวียต ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยขึ้น ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่รวดเร็ว และความสามารถในการใช้กระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงกว่าเดิม ปืนนี้ยังสามารถยิงกระสุนอัจฉริยะแบบระเบิดกลางอากาศ เพื่อโจมตีเป้าหมายที่ซ่อนอยู่หลังสิ่งกีดขวาง หรือในพื้นที่เมืองได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ผ่านลำกล้องหลักทำให้สามารถทำลายเป้าหมายระยะไกลหรือเฮลิคอปเตอร์ได้จากที่มั่น ระบบควบคุมการยิงและการเล็งได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รถถัง ZTZ96 รุ่นปี 2025 ติดตั้งกล้องตรวจจับภาพความร้อนทั้งสำหรับพลยิงและผู้บังคับบัญชา ทำให้สามารถปฏิบัติการแบบ Hunter Killer ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยผู้บังคับบัญชาสามารถตรวจจับและระบุเป้าหมายได้เอง จากนั้นส่งต่อให้พลยิงทำการยิงอย่างรวดเร็วในขณะที่เขายังคงมองหาเป้าหมายใหม่ต่อไป ระบบคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนได้รับการอัปเกรดให้แม่นยำและรองรับปัจจัยแวดล้อมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถรับข้อมูลจากโดรนหรือหน่วยตรวจการอื่นๆ บนสนามรบทำให้มีภาพรวมของสถานการณ์ได้อย่างครอบคลุม ด้านการป้องกันตัวถังของ ZTZ96 แม้จะไม่มีเกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วนเหมือน ZTZ99 แต่ในรุ่นปี 2025 นี้ได้รับการติดตั้งชุดเกราะระเบิดแบบ Reactive Armor ERA รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาให้สามารถป้องกันหัวรบเจาะเกราะ2ชั้น และการโจมตีด้วยกระสุนพลังสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านข้างของรถถังมีการติดตั้งแผ่นเกราะเพิ่ม และส่วนท้ายรถถังได้รับการปกป้องด้วยตะแกรงเหล็กป้องกัน RPG นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System APS ที่ใช้เรดาร์และเซ็นเซอร์ในการตรวจจับขีปนาวุธที่ยิงเข้ามา และยิงกระสุนสกัดเพื่อทำลายภัยคุกคามก่อนที่จะถึงตัวรถ ระบบนี้คล้ายกับที่ใช้ในรถถังของรัสเซียและอิสราเอล อีกทั้งยังมีระบบ soft kill อย่างเครื่องยิงควันอัตโนมัติตัวรับสัญญาณเลเซอร์ และการแจ้งเตือนภัยที่ช่วยให้สามารถหลบเลี่ยงหรือทำให้ขีปนาวุธศัตรูสับสน ในแง่ของความคล่องตัวรถถัง ZTZ96 มีชื่อเสียงมายาวนานเรื่องการเคลื่อนที่ที่ดีเยี่ยม และรุ่นปี 2025 ก็ยังคงเสริมจุดแข็งนี้ด้วยการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ที่มีกำลัง 1,000 แรงม้าช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้จะเพิ่มน้ำหนักจากการเสริมเกราะ ระบบการสะเทือนแบบ torsion bar ได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้น สามารถวิ่งบนพื้นที่ขรุขระได้ดีขึ้น ระบบเกียร์เป็นแบบ hydro-mechanic ที่ให้การควบคุมที่นุ่มนวลมากขึ้น ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ แม้ในสนามรบที่ยากลำบากระยะปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 450 กิโลเมตร และสามารถต่อเชื้อเพลิงเพิ่มเติมได้ หนึ่งในคุณสมบัติที่ล้ำสมัยที่สุดของ ZTZ96 รุ่น 2025 คือการเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายดิจิทัลของสนามรบยุคใหม่ จีนให้ความสำคัญกับสงครามเครือข่ายมากขึ้นเรื่อยๆ และรถถังรุ่นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบดังกล่าว โดยติดตั้งระบบสื่อสารแบบดิจิทัลที่สามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างหน่วยบัญชาการ โดรนปืนใหญ่และยานเกราะอื่นๆ ได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบ AI ภายในที่ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ภัยคุกคาม ควบคุมระบบต่างๆ และเสนอแนวทางการตัดสินใจให้กับลูกเรือ แม้ว่าการควบคุมหลักยังคงอยู่กับมนุษย์ แต่ AI นี้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ ลดภาระของลูกเรือและช่วยเพิ่มความเร็วในการตอบสนอง ในด้านความสะดวกสบายของลูกเรือภายในได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ทั้งระบบปรับอากาศการกรองอากาศสำหรับสถานการณ์ NBC นิวเคลียร์ชีวภาพเคมี การจัดวางภายในที่เป็นมิตรต่อการใช้งาน และระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในตัวถัง ถึงแม้จะไม่ใช่นวัตกรรมใหม่แต่ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจระยะยาวได้อย่างมาก เหตุผลสำคัญที่ PLA ยังลงทุนใน ZTZ96 คือจำนวนที่มีอยู่ในประจำการมากกว่า 2,000 คันทำให้การอัปเกรดเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่าการเปลี่ยนรถถังใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะในหน่วยรบระดับรองหรือพื้นที่ที่ ZTZ99 ไม่เหมาะสมรถถังรุ่นนี้ยังมีน้ำหนักเบากว่า จึงสามารถใช้ในพื้นที่ภูเขาหรือเส้นทางยากลำบากได้ดี ในเชิงยุทธศาสตร์ ZTZ96 มีบทบาทสำคัญในแนวทางยุทธวิธีแบบหลายชั้นของ PLA โดยที่ ZTZ99A ทำหน้าที่เป็นกำลังหลักระดับหัวหอก ZTZ96 จะเข้ามาสนับสนุนในบทบาทเสริมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่เร็ว การสนับสนุนทหารราบหรือการควบคุมพื้นที่แบบผสมผสาน นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่ ZTZ96 รุ่นใหม่จะถูกส่งออกไปยังต่างประเทศ เนื่องจากต้นทุนต่ำและมีขีดความสามารถที่ทันสมัย แม้จะมีการพัฒนาอย่างมากแต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ว่ารถถังรุ่นนี้ยังไม่สามารถเทียบได้กับรถถังยุคที่ 4 ของรัสเซียหรือฝั่งตะวันตกในด้านการป้องกันหรืออำนาจการยิง อย่างไรก็ตามในมุมของต้นทุนต่อประสิทธิภาพ ZTZ96 รุ่น 2025 ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ โดยเฉพาะหากใช้งานในรูปแบบการรบร่วมกับโดรน ปืนใหญ่และทหารราบ การฝึกซ้อมรบในประเทศจีนแสดงให้เห็นว่า ZTZ96 รุ่นใหม่สามารถทำงานร่วมกับระบบอื่น ๆ ได้ดีและมีบทบาทสำคัญในการบุกโจมหรือป้องกันพื้นที่ โดยใช้ความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อประสานงานกับอาวุธและหน่วยอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยสรุปแล้ว ZTZ96 ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงแต่คือการยืนยันว่าระบบเก่าแต่ดีสามารถอยู่รอดและมีบทบาทสำคัญในยุคดิจิทัลได้ การพัฒนาในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ PLA ที่เลือกการพัฒนาแบบยั่งยืนและฉลาดมากว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด รถถังรุ่นนี้จึงยังคงเป็นหนึ่งในกำลังหลักที่น่าจับตามองบนสนามรบของอนาคต หากคุณต้องการให้แปลงบทความนี้เป็นสคริปต์สำหรับใช้พากย์ในวิดีโอ หรือแยกเป็นตอนตอนพร้อมภาพประกอบแจ้งได้เลย